เรียกได้ว่าเป็นประเด็นร้อนแรงที่สุดในตอนนี้ก็ว่าได้ค่ะ ล่าสุดนะคะหลังบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ได้โพสต์ข้อความปริศนาว่าฟ้ามีตา แค่ประโยคเดียวนะคะ ก็ทำเอาเหล่าแฟนคลับจับตามองไม่ได้เลย ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ บางคนก็บอกว่าเป็นการส่งสาร บางคนก็แซวว่าอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่รายการดังหรือเปล่า แต่ไม่ว่าอะไรก็ตามนะคะ โพสต์นี้ก็ทำเอาเหล่าทุกคนหันมาจับตาการอัปเดตของหนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อีกครั้งค่ะ โดยหนุ่มบิ๊กนะคะได้โพสต์คำว่าพรุ่งนี้ที่ศาลยโสธรขอเสนอคำว่ารายการฟ้ามีตา พร้อมอีโมจิหัวเราะด้วยค่ะ งานนี้ก็ทำเอาเหล่าแฟนๆนะคะ ตีความกันยกใหญ่บางคนคิดว่าโพสต์ถึงความยุติธรรมในชีวิต บางคนก็เดาว่ากำลังจะสื่อถึงคดีอะไรหรือเปล่า หลังโพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปได้ไม่นานนะคะ โซเชียลก็แทบแตกค่ะ แฟนคลับแห่เข้ามาคอมเมนต์กันแบบถล่มทลาย ส่วนใหญ่ก็มาให้กำลังใจหนุ่มบิ๊กนะคะ อย่างเช่นคอมเมนต์นี้ค่ะ ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะลูก จะได้ต่างคนต่างอยู่ไม่วุ่นวายกันอีก ขอเป็นหนึ่งกำลังใจให้ค่ะ ส่งกำลังใจให้ค่ะบอส คนดีมีศีลธรรมพระคุ้มครอง โชคดีมีชัยในทุกๆเรื่องจ้า เนี่ยฟาดเลยเบาๆ เลยรอเบิ่งจ้า ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะกำลังใจจ้ะบอส เป็นกำลังใจให้นะคะ ฟ้ามีตาติดตามตลอดรู้เห็นจ้า หรือจะเป็นคอมเมนต์นี้นะคะ ไลฟ์สดให้เบิงแน่ 55555 เรียกได้ว่าเป็นกระแสที่โยงไปถึงดราม่าต่างๆที่ผ่านมานะคะ บอกว่าฟ้ามีตากำลังจะสื่ออะไรหรือเปล่าทำเอาหลายคนอยากรู้ค่ะ แต่เรื่องก็ไม่จบแค่นั้นนะคะ หลังโพสต์ฟ้ามีตาไปไม่นานเจ้าตัวก็ออกมาไลฟ์พูดถึงประเด็นนี้ด้วยตัวเองค่ะ ส่วนตัวบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะพูดคำนี้ว่ายังไงสะเทือนขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะว่าบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะพูดอะไรหลังโพสต์คำเดียวสะเทือนทั้งโซเชียลขนาดนี้
ฟ้ามีตาใครเป็นพิธีกร เร็วๆ <laughs> ขนาดพิธีกรยังเข้าบ้านฉันแล้วเพราะฉะนั้นแล้วฟ้าก็ต้องอยู่กับฉันตาก็ต้องอยู่กับฉันสิจ๊ะ <laughs> อย่าไปทุกข์ถ้าเรามีความสุขเราสุขไปเถอะเราอย่าไปทำให้คนอื่นขนาดทุกข์ยังให้คนรู้เลย มันแปลว่าอะไรอ่ะทุกวันนี้ข่อยสบายสบายอะไรก็มาเถอะเพราะเราอยู่กับความจริง โลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยเราจะไปตั้งเครียดทำไมในเมื่อเราไม่ผิด ใช่ไหมล่ะเธอเป็นแฟนฉันแล้วหรือตัวบ้างไหมก็แล้วเมื่อไรฉันจะได้เป็นแฟนของเธอไปหาอย่าไปหาให้เรตติ้งเพื่อนผู้นี้พี่น้องวันนี้ขอเสนอคำว่ารายการฟ้ามีตา จริงๆแล้วเรา เราอย่าถ้าเราไม่อันนั้นเราอย่าไปให้ค่าอย่าไปให้สนใจเรา ใช้ชีวิตให้เรามีความสุขชีวิตเรามาไกลแล้ว เรามาไกลเกินที่จะเฮฮา ฮิฮิฮิฮ่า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 แล้ว เราไม่เฮฮาฮาใครแล้วเรา กระเบื้องแน่พี่น้องกระเบื้องคุณภาพชีวิตแน่ คำตอบอยู่ที่คุณภาพชีวิต คุณภาพเราแค่นี้จะไปสู้ใครได้ เราก็หาเช้ากินค่ำแหม เออเราจะไปอะไรบ่เครียดดิ คนที่เครียดคือคนที่มีความทุกข์อยู่แก่ใจ คนที่นั่งอมทุกข์มันจะออกผ่านหน้าเหมือนอมนี่แหละ อมทุกข์เหมือนอมมันอย่างอมทุกข์ไม่มีความสุข หน้าอมทุกข์เหมือนหน้าอม หน้ามีความสุขอุ้ยบ้าตัวเอง พี่ต้องอะไรส่วนกลางหมู่บ้านเด้เฮ็ดดีดีไม่เคยมานั่งสักที